ในในพระราชพงศาวดารกรุงธนบุรีเนี่ยนักวิชาการเราถือกันเนี่ยมีอยู่สี่ฉบับใหญ่ๆหลักๆ
บันทึกพงศาวดารกรุงธนบุรีมีสองฉบับคือพันจันทนุมาตรเจิมและบริติชมิวเซียมที่บันทึกไว้เพียงสำเร็จโทษที่ป้อมท้ายเมือง ขณะที่อีกสองฉบับคือหมอบอดเลและพระราชหัตถเลขาที่บันทึกไว้ว่าตัดศีรษะถึงแก่พิลาไลย ในขณะเดียวกันก็มีบันทึกพงศาวดารร่วมสมัยกับพระเจ้ากรุงธนบุรีอีกฉบับอาจสนับสนุนแนวคิดที่ว่าพระเจ้ากรุงธนบุรีถูกประหารชีวิตด้วยท่อนจันทร์ นี่จึงทำให้บันทึกเรื่องราวการสำเร็จโทษพระเจ้ากรุงธนบุรีนั้นดูคลุมเครือ นอกจากเรื่องเล่าแนวปาฏิหาริย์และเรื่องเล่านอกพงศาวดารอีกมากมาย ปาฏิหาริย์ประทานพร อี พี นี้เราจะไปติดตามเรื่องราวปริศนาวาระสุดท้ายพระเจ้ากรุงธนบุรีกันต่อ
ต่อมาก็จะมีแม่ชีวรมัยกบิลสิงห์ท่านใช้วิธีฌานหรือญาณสมาธิถอดจิตตัวเองเนี่ยไปสนทนากับดวงพระวิญญาณของพระนเรศวรแล้วก็พระเจ้าตากแล้วก็น้องพระเจ้าตากด้วย ในหนังสือของแม่ชีเนี่ยก็จะเขียนฉีกฉีกไปหลายหลายจุดเลยเช่นเขาบอกว่าพระเจ้าตากไม่ได้แซ่แต้แต่เป็นคนแซ่ลิ้มทีนี้คนเข้าใจผิดเพราะว่าพระเจ้าตากเป็นกษัตริย์ที่มีเชื้อสายจีนแต้จิ๋วคนก็เลยเรียกว่าแต่จิ๋วอ้วงแต่จิ๋วอ้วงเนี่ยมันก็คือกษัตริย์แต้จิ๋ว แต่ทีนี้แม่ชีบอกว่าแต่เรียกไปนานๆคำมันกร่อน มันหล่นไปคำหนึ่งคำว่าจิ๋วหายไปกลายเป็นแต่อ้วง พอแต่อ้วงปุ๊บความหมายจะเปลี่ยนเลยภาษาจีนเนี่ยคือพอผิดคำหนึ่งความหมายมันเปลี่ยน แต่อ้วงก็คือกษัตริย์แซ่แต้ละคือในในเอกสารของทางการจีนเขาเรียกพระเจ้าตากว่าเป็นแซ่แต้ครับ
ครับ
ดังนั้นอันนี้แม่ชีอาจจะคลาดเคลื่อนละ
อืม
นะฮะ ต่อมาแม่ชีบอกว่าพระเจ้าตากตอนขึ้นมาเป็นพระเจ้าแผ่นดินน่ะไม่ค่อยมีเงินช่วงที่มีศึกกับพม่าเนี่ยตอนนั้นต้องการระระดมพวกอาวุธ พวกดินปืนพวกอะไรเนี้ยแล้วอัตคัดจะต้องไปกู้เงิน มาเพื่อจัดหาอาวุธ ในเอกสารกระแสหลักเราไม่พบว่าท่านมี พี่น้อง แต่แม่ชี ท่านบอกว่าพระเจ้าตากมีพี่น้องหลายคน เขาบอกว่าเนี่ย พี่เอ่อตัวตัวพระเจ้าอยู่หัวจะต้องไปกู้เงินเนี่ยซึ่งเดี๋ยวมันจะท่านจะ เหมือนกับไปทำให้ท่านแบบกังวลพระทัยอะไรเงี้ยเอางี้แล้วกันเดี๋ยวพี่ชายอ่ะลายมือเหมือน ปลอมลายมือไปกู้เงินพ่อค้าแล้วก็ฮ่องเต้จีน ปลอมพระปรมาภิไธยไป ทางจีนก็ส่งเงินมา หกหมื่น ตำลึง เอ่อเสร็จแล้วพอถึงช่วงหนึ่งจีนเขาก็มาทวงถามเงิน พระเจ้าตากก็ไม่มีเงินคืนให้เลย เรียก เอ่อเจ้าพระยาจักรีหรือรัชกาลที่หนึ่ง เข้ามาพบ แล้วบอกว่าเนี่ยเขามาทวงแผ่นดินเราแล้ว เนี่ยเราเราก็ไม่มีเงินให้เขา ถ้าถ้าให้ผ่อนก็น่าพอได้แต่เขามาเร่งรัดเลยแล้วก็จะเอาประเทศอะไรเงี้ย เอางี้ไหมเราสลับตัว ให้ท่านขึ้นส่วนเราอ่ะก็จะแซงเป็นเสียชีวิตไป เพื่อจีนจะได้ยกหนี้ให้ เจ้าตากก็เสด็จลงไปที่เขาขุนพนม เนี่ยเขาขุนพนมมาจากแม่ชีวรมัย ของแม่ชีเนี่ยตอนตอนที่พระเจ้าตากสิ้นก็คือละสังขารไปเองเหมือนกัน นะคือปฏิบัติกรรมฐานแล้วก็ละละสังขารไปเองมีการถวายพระเพลิงอย่างอย่างด่วนเลยอ่ะอย่างเงียบและด่วนมากนะ ทางนู้นเขาก็เอา พระบรมอัฐิในส่วนของ ข้อพระกรเนี่ยกลับมาฝังไว้ที่ วัดบางยี่เรือใต้อันนี้จะคล้ายๆหลวงวิจิตรละ มีการหยิบแต่ว่ามาเฉพาะส่วนของหลวงวิจิตรนี่มามาทั้งองค์เลยมาทั้งพระบรมศพเลย
ก็ปรากฏว่ามีชายคนหนึ่งเข้ามาทางประตู เข้ามานุ่งกางเกงขาสั้นเป็นคนผิวขาวล่างเนื้อเต็มหน้ามีกระเดียดไปทางเจ๊กนิดๆมองมองดูแล้วก็จำไม่ได้ว่าเป็นใครท่านผู้นั้นก็ยิ้ม ถามจึงถามว่าท่านคือใคร ท่านผู้นั้นก็บอกว่าเมื่อสักครู่นี้ท่านพูดถึงใคร ท่านบอกให้ใครมาคุ้มครองเรื่องผีของท่าน ก็บอกกับท่านว่า อาตมาพูดถึง พระเจ้าตากสินมหาราช ก็เลยบอกว่าในเมื่อท่านนึกถึงพระเจ้าตากสินผมนี่ก็คือพระเจ้าตากสินจึงมา จำได้ไหมว่าสั่งใครใครสั่งให้ฆ่าพระเจ้าตากสิน แล้วใครรับพระเจ้าตากสิน ถ้าเข้าไปส่งพระเจ้าตากสินที่ นครศรีธรรมราช ให้ไปอยู่ในถ้ำเวลานั้นพระเจ้าตากสินบวชเป็นพระ ท่านมีความงามสง่ามากพระเจ้าตากสินมหาราชเนี่ยท่านมาเวลานั้นเป็นเวลาหน้ายังหนุ่มๆอยู่
ส่วนท่านต่อมาเนี่ยหลวงพ่อฤาษีลิงดำเนี่ย ไม่แน่ใจว่า ท่านท่านพูดถึงเรื่องนี้ ในปีพศอะไรมันมีการตีพิมพ์นะครับ ตีพิมพ์ในปี สองพันห้าร้อยยี่สิบสี่ วิธีของท่านก็คล้ายๆแม่ชีก็คือเหมือนไปพบพระเจ้าตากด้วยตัวเอง มีการสลับตัวเพื่อที่จะหนีหนี้จีนเช่นกันแต่ว่าของหลวงพ่อเนี่ยหลวงพ่อฤาษีลิงดำเนี่ยไม่ได้บอกว่าเป็นหนี้เท่าไหร่ แล้วก็ตัวตัวแทนเนี่ย เป็นใครไม่ได้บอกไปที่นคร แล้วก็ ปฏิบัติกรรมฐานจนสิ้น ไม่ได้ระบุว่าเป็นเขาขุนพนม ทีนี้อีกท่านหนึ่งก็คือหลวงพ่อจรัญหลวงพ่อจรัญเนี่ยท่านท่านเล่าให้ฟังแล้วลูกศิษย์ไปรวมมาแล้วมาตีพิมพ์ตีพิมพ์ครั้งแรกคือสองพันห้าร้อยสี่สิบเก้าอันนี้จะหลังสุดละ ฟังหลวงพ่อเมื่อยี่สิบปีที่แล้ว
อืม
อ่านั้นถ้าอย่างนี้เราเออเป็นไปได้ว่าท่านพูดสองห้าสองเก้าพล็อตของหลวงพ่อจรัญเนี่ย จะ บางส่วนจะคล้ายหลวงวิจิตรวรรณการ
อืม
บางส่วนก็จะไปคล้ายของแม่ชีวรมัยเออเป็นการหนีหนี้ หกหมื่นตำลึงเท่ากัน แต่ว่าตัวตัวที่ที่หน้าเหมือนเนี่ยของของแม่ชีของแม่ชีใช้คำว่าในมั่นของหลวงวิจิตรบอกหลวงอาสาศึก ของ หลวงพ่อจรัญเอาตามของหลวงวิจิตรวาทการคือหลวงอาสาศึก แต่ยอดเงินเท่าแม่ชี นะฮะ เสร็จแล้วตอนที่ของหลวงพ่อจรัญเนี่ยพอไปอยู่ที่นครได้สักพักหนึ่งก็ขอย้ายไปเพชรบุรีอันนี้เหมือนเหมือนหลวงวิจิตรแล้วแล้วก็แล้วก็ถูก ลอบปลงพระชนเหมือนกัน
อืม
นะฮะไม่ปรากฏปีที่สิ้น นะครับแล้วก็แต่ว่าสิ้นที่เพชรบุรี อันนี้อันนี้ทั้งหมดที่ผมหยิบยกมาเนี่ยเป็นหลักๆนะฮะคือคือคือกระแสที่ลงใต้เนี่ยภายหลังจากเนี้ยก็มีการเขียนเติมกันแล้วก็เอามา รีมิกกันอ่ะ แล้วก็เสริมบางคนก็มีเสริมความเชื่อตัวเองเข้าไปเต็มไปหมดจนผมไม่อาจหยิบยกมาได้มันเยอะเกินไป
อืม
ผมก็ขอเอาหลักๆของสี่ท่านนี้มา
อืม
มาเพื่อทำการศึกษาค้นคว้า
อืม
นะครับ
อี พี หน้าเรามาติดตามกันต่อว่าในมุมเรื่องเล่านอกพงศาวดารของชาวนครศรีธรรมราชถึงพระเจ้ากรุงธนบุรีนั้นเล่าสืบต่อกันมาอย่างไร
สิ่งที่ผมจะเล่าเนี่ยถือว่า เป็นเรื่องในสายของท่านเจ้าคุณสุธรรมมนตรีหรือเจ้าพระยาสุธรรมมนตรีศรีธรรมราชหมู่พร้อมณนครท่านเป็นเจ้าเมืองนครศรีธรรมราชคนสุดท้ายของกรุงรัตนโกสินทร์ว่าต้นกำเนิดที่แท้จริงเนี่ยนอกเหนือจากเรื่องเล่าของคนเฒ่าคนแก่ในจังหวัดนครศรีธรรมราชที่มีพูดกันมารุ่นสู่รุ่นในส่วนของ เรื่องว่าไปอยู่วัดเขาขุนพนมยังไงเนี่ยมันก็ไม่ปรากฏชัดว่าเป็นวัดเขาขุนพนมนะครับแต่ก็คือว่าอยู่ในพรหมคีรีแหละคนที่เล่าต่อๆกันมาก็ไม่ลงลึกว่ายังไงเพียงแต่ระบุว่าสมัยนั้นน่ะเมื่อพระองค์ท่านลงไปประทับเนี่ยมันก็จะมีเรื่องของการขนสัมภาระไปไปมาๆระหว่างเมืองกับวัดเขาขุนพนมอยู่
ถ้าเอาตามความเห็นส่วนตัวผมผมไม่เชื่อ
ติดตามได้ในปาฏิหาริย์ประทานพร อี พี หน้า